สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนนะคะมื้อนี้สาวตักมีงัวงามงัวใหญ่งัวโบดมาให้เมืองค่ะตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ที่สำคัญประกันท้องเด้อค่ะ แม่สาวท้องแรกค่ะ เนาะ
สวัสดีครับผมพี่จานะครับ มาอยู่กับน้องตั๊กครับพี่น้องนะครับเปิดราคางัวให้น้องตั๊กนะครับอยู่หน้าคอกงัว นะครับบรรยากาศตอน5 โมงแลงครับพี่น้องนะครับ
แม่นค่ะ
เสียงเขียดกับห้อง FFF เนาะ
บ่แม่นแต่เสียงเขตเด้อค่ะ เสียงเขาเจ้าทำวัด <laughs> เสียงแม่ออกเสียงพระทำวัด
มีงัว แม่สาวท้องแรกมาฝากพี่น้องตัวนึงน้องตั๊กเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นงัวโบดนะครับพี่น้องงัวสีเทาโบดนะครับ เครื่องดำทองแล้วพี่น้องประกันทองแล้ว
ประกันทองอัลตราซาวด์เรียบร้อยค่ะ
ตรวจทองอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับถ่ายสูง147นะครับ
147บวกลบค่ะ
ครับพี่น้องเป็นลูกกระทบนะครับ นี่พี่น้องนะครับตัวนี้ทองกับ KF31 น้องตักเนาะ
ค่ะ
2 เดือนกับอีก10 มื้อครับ
ค่ะ2 เดือนกว่าๆ
เปิดราคาตอนนี้น้องตักตอนนี้
น้องตักเปิดไว้59,000ค่ะ
59,000นะครับ
100 กิโลส่งฟรีต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับ
มึงเพิ่นอยากหันหน้ามาให้เกาให้พี่น้อง
หูเด้อพี่น้องหูว่าข้างหลัง
หูค่ะเมืองถังหัวบ่หูเพิ่นใส่หรอค่ะนี่ น้องชูคอสิ
นี่ครับพี่น้องเป็นลูกกระทบนะครับถ่ายสูง147บวกลบนะครับ
เห็นบ่ค่ะ ค่ะ
ทางตักลบบัตรนี่เบิ้งงัวได้บัตรนี่ นี่เด้อพี่น้องตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องนะครับเป็นสีเทาโบด นะครับ สีเทาโบด ประกันทองนะครับตอนนี้เพิ่นทองกับ KF31 นะครับ
ค่ะ
ทองกับ KF31 แล้วตรวจทองเรียบร้อยเด้อครับเด้อ ตรวจทองเรียบร้อยนะครับ วันที่ผสม วันที่25พฤษภาคม65ครับกำหนดคลอด28กุมภาพันธ์66ครับพี่น้อง นี่ครับได้2 เดือนกับอีก10 มื้อ ประกันทองครับตรวจทองเรียบร้อย
ค่ะ
เป็นแม่สาวทองแหลกนะ
ทองแรกค่ะ
ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ
แม่นค่ะ
147บวกลบนะครับ สาวทองแหลกเลยพี่น้อง นี่ครับหน้าโหนกงามพี่น้องนะครับ ตรงใต้ตาเพิ่นกันนาสิเคยเป็น lumpy skin ครับมีจุดหนึ่งเศร้าแล้วพี่น้อง นี่ครับหน้าโหนกงามจมูกสีดำบ่สีบ่แบ่งครับหลังหูดำขอบหูดำเด้อพี่น้อง
ค่ะ
นี่ครับ หน้าขาติดโบดนะครับพี่น้องทั้งสีเลยขีบเล็บงาม นะครับ พี่จ้าว่างใบสมกันมีหูฟังขวาของงัวเบิ่งดูตรงปลายก็จะว่าอาจจะเคยติดปลายหูครับพี่น้องเบิ่งก่อน
ติดแถบหู
ติดแท็กหูพี่น้องปลายตรงนี้นี่ครับเด้อพี่น้องเด้อตรงปลายมันทางขวาเด้อ นะครับ นี่หน้าตาหน้านกงาม ใหญ่นะครับ59,000เนาะส่งฟรี100
ค่ะ
กิโลครับ
ต่อรองได้คือเก่าค่ะ
ต่อรองได้คือเก่าเด้อ เบื้องส่วนท้ายครับพี่น้อง147บวกลบใหญ่เด้อพี่น้องครับหัว นี่ครับเพจดำพ่วงหางดำ นะครับนี่พี่น้อง ครับ เบิ่งถ่ายเพิ่น59,000น้องตักห้องไว้น้องตัก
ค่ะ
ประกันค่าทกค่าถอนนะครับเนาะ
ประกันขาทกขาถอนสวงสุดสวงจุ่มคือเก่าค่ะ
ประกันทองนำ
แม่นค่ะ
ประกันความเชื่องนำบ่
เชื่องค่ะ เชื่องอีหลีค่ะ
หูดิหูแล้วพี่น้อง สาวทองแหลกพี่น้องเพิ่นสิเข้ากิน
มีแต่อยากให้เฮาเกาให้มึงได้ล่ะ
หญ้ากับหมู่ หูบ่
แฮงจับแฮงชู้ค่ะ หูแฮงอีหลีค่ะ
59,000เนาะตัวใหญ่สิ
ค่ะ
ประกันทองนะครับ กีบเล็บนะครับน้ำลางเพิ่นนมจากเต่าน้องตัก เดี๋ยวให้เบิ่งกัน
พาพี่น้องเมืองเลยค่ะ
นมสีเต่าครับพี่น้องนมสีเต่า นมสีเต่า โมมิตินะครับเครื่องดำสนิทด้วยพี่น้องใหญ่ บรรยากาศตอนค่ำๆครับพี่น้องนะครับ หาโมงแรกนะครับ พระกำลังทำวัดอยู่
แม่นค่ะ
เป็นงัวสาวทองแรกครับ ทอง2 เดือนครับอีก10 มื้อครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเพิ่มเติมเอานะครับจักหน่อยทอง5-6 เดือนน้องตักเนาะ
ค่ะแฮงสิซ่าออกค่ะแฮงสิใหญ่เรื่อยๆ
ทองเพิ่นก็สิอ้วก เพิ่นก็สิสะออกเพราะความสูงมันได้แล้วนะครับ147บวกลบนะครับประกันตำนี้
แม่นค่ะ
นี่ คนกับงัว
ฟินแล้วค่ะ <laughs> ฟินแล้ว
คือหูจ้ะล่ะ
<laughs>
ผู้ใดจะเอาตัวไปเลี้ยงเนาะล่ะเอ้ย จับมันชูหัวมาโชว์หนาเนี่ย
น้องสู้หัวนะลูก
จะไปกินหญ้าต่อนะครับ นี่พี่น้องหนางามอยู่เด้อเนาะ
นาโหนกงามค่ะ
หนาเพิ่งงามงาม <laughs> คนกับงัวพี่น้อง เอาไปผูกอีกลักหนึ่งครับให้เพิ่นไปกินหญ้าโชว์พี่น้องเนี่ย ตอนนี้เพิ่นหยาดง่อยตัวนี้คอเพิ่นประกล้ากิน เอานะครับเอาไปถูกลักหนึ่ง หูเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
มานี่น้องมา
นั่นละน้องตักเพิ่นกินอยู่หั่นละ
อ้าว
นะครับบรรยากาศบ้านๆนะพี่น้องเบิ่งนะครับนิสัยใจคองัวนะครับนิสัยดี
กินหญ้าเก่งค่ะ
นี่ครับเบิ่งเพิ่นเล่าใส่พี่น้องเอ้ย กลมกินนะครับเดี๋ยวเขาคอก หญ้ากะแก่พี่น้องเอ้ยคุณ
เต็มปากค่ะ
<laughs> เขียดจะหน้าห้องพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮานะครับ งัวประกันทองเด้อพี่น้องตรวจทองเรียบร้อยมีคลิปตรวจทองอาราซาเรียบร้อยครับ2 เดือน10
ค่ะ ค่ะ
วันน้องตักเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับมือนี้ก็มีงัวโบดมาฝากพี่น้องประกันทองตัวนึงพี่น้อง นะครับ พูดเพิ่นกินหญ้าพี่น้อง เมื่อกี้บ่กล้าเขากิน เพิ่นย่านงัวอีกตัวหนึ่งในคอก
งัวในคอกเพิ่นอยากส้นค่ะเพิ่นหวงหญ้า
คือว่าล่ะเพิ่นเป็นแม่สาวพี่น้องนะครับกะยังมันสูเนาะ
แม่น
งัว เขาเจ้าเบิ่งเขาบางเทื่อย่านเขาพี่น้อง <laughs> พี่น้องเอ้ยทองกับ KF31 ครับเอาไปเลี้ยงเพิ่นเนี่ยพี่น้องนะครับเปิดไป59,000กับน้องตักคนสวยครับ
แม่นค่ะต่อรองได้อีกคือเก่า
โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เด้อพี่น้องนะครับ
ค่ะ
ไลน์ ไล่ยังตักกันติดต่อเพิ่มเติม
ชุติ1988ค่ะ CHUTI 1988ค่ะ
เดี๋ยวพี่จายเขียนไว้ในหน้านะครับใน หน้าจอให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศหน้าคอกงัวน้องตักพี่น้องนะครับบรรยากาศคำๆเขียดจะหน้าห้องน้องตัก
แม่นค่ะบานๆเลยค่ะ
มาเปิดราคา มันบาทเลยนี่มาเบิ่งงัวพี่น้องนะครับเลิกงานเลิกนั้นแล้วนะครับเนาะเลิกงานมาแล้วก็เบิ่งงัวเลี้ยงงัวพี่น้องนะครับเอาหญ้าเพิ่นกินเบิ่งเพิ่นกินหญ้านะครับ นี่ลูกกระทบครับพี่น้องผู้กินหญ้า กินหอนล่ำพี่น้อง
เต็มปากค่ะเลี้ยงง่าย
<laughs> นี่พี่น้องงามบ่มันใหญ่เนาะตัก
ใหญ่ค่ะใหญ่
147แมนแม่สาวนะครับ อัน
จังน้อยเพิ่นมีลูกสองเพิ่นแฮ่งสิสะเนาะพี่จ้าเนาะ
แมนลูกสองลูกสามแมน
แม่นค่ะ
งัวสาวทองแหลกพี่น้อง ยังบ่ทันได้เต็มที่นะครับ จังหน่อยมันท้องใหญ่แห่งสิเป็นตะเบิง
แม่นค่ะ
ตอน 8-9 เดือนเนาะคือคนนั่นล่ะ
แม่นค่ะแม่นแม่น <chuckles> ใหญ่ค่ะ
คนเป็นแนมย่ามท้อง
<laughs>
<laughs> แล้วพี่น้องซื้อบ่ออกเบิ่งภาพบ่ออกเบิ่งเมียอยู่บ้านเด้อพี่น้อง
บอกแตงโม <chuckles>
<laughs> มาย่ำเมียท้องเป็นแบบใดพี่น้องวันโองมังกร
บอกแตงโมก็พอค่ะ
ง่วงก็เช่นกัน
<laughs>
<laughs> อ่ะพี่น้องนะครับมือนี้น้องตักมีงัวมาฝากพี่น้องหนึ่งโตครับเป็นงัวบดสีเทาบดนะครับเครื่องดำนะพี่น้องได้บดอยู่ครับพี่น้องขอบหูขีบหูเพศสีดำพ่วงหางสีดำพี่น้อง
ค่ะ
จมูกสีดำนี่กินยาก็ตามภาพเลยครับนิสัยก็ตามภาพเลย ประกันค่าโทค่าทอนให้จักมือครับน้องตัก
15 มื้อค่ะ
15 วันนะครับ
ค่ะ
ส่วนทองกับประกันให้อยู่แล้วพี่น้องครับเพอตรวจทองเรียบร้อย
ประกันให้ค่ะ
นี่กินยากับเบิ้งไปตามภาพเลยพี่น้องนะครับ สดใส พอเพิ่นยังเป็นสาวทองแรกอยู่ <laughs> ยังจะให้ลูกให้เต่าอีกหลายครับพี่น้อง
เอาไปเลี้ยงนี่สบายตาเด้ค่ะ <chuckles> แม่นค่ะ
เป็นหูเนาะคือว่าล่ะ นี่ครับนุ่มเพิ่นสีเต่าว่ามีติงพี่น้อง กีบเล็บปกติเด้อพี่น้องเด้อไม่ตำหนิอีหยังครับน้องตักครับ
ค่ะ
ใหญ่งัวประกันทองเนาะ
ค่ะ
บ่ผิดหวังครับงัวประกันทองพี่น้อง ครับมันทองใหญ่ครับมันอ้วนขึ้นรักหาซื้อบ่ได้แน่นอนตัวใหญ่สิบ่ได้แน่นอน
บ่ได้ค่ะ แม่นค่ะ
พูนกินยาพี่น้องเบิ่งภาพพี่จ้าก็จะเว้าเป็นน้ำนะครับพิกัดก็อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง
ค่ะ
เปิดราคาอยู่ที่ 59,000ส่งฟรี100 กิโล
แม่นค่ะ 100 กิโลค่ะ
เทิบไม่เห็นคนแน่ ไปบังงัว นี่เด้อยิ้มเปื่อยๆอยู่พี่น้องเจ้าของงัวเพิ่น นะครับสนใจก็โทรมาหาน้องตั๊กครับพี่น้องนะครับ
ค่ะ
เบอร์ ID ไลน์กะเดี๋ยวพี่ใจใส่ให้ครับ
ค่ะ
สำหรับแรกนี่น้องตั๊ก
ค่ะ
ถึงใจตัวใดกะมีตัวเดียวตัวมือนี่
ตัวเดียวคือเก่าค่ะ
<laughs> ตัวเดียว
อันพี่น้อง FC เพิ่นให้ฉายามาอีหยังก็ สาวตั๊กเชือกเดียวเพิ่นว่า <laughs> ค่ะ
สาวตักเชือกเดียวเปิดที่ละโตวะ
มื้อละโตค่ะหลายโตน้องจักจำบ่ได้ค่ะ <chuckles>
มัน บ่มีบอกยังไงสำหาบ่ได้
แน่ก็อย่าไปบอกความจริงหลาย
<laughs> งัวทองหายากพี่น้อง
<chuckles> ค่ะ
นะครับมือนี้กะมีฝากตัวหนึ่งนะตักเนาะบรรยากาศคำๆครับพี่น้องนะครับ
ค่ะ
สนใจถือใจโทรมาต่อรองค่ากับน้องตักเบิงพี่น้องนะครับว่าเบิงหน้าคอก็ได้เด้อพี่น้องนะครับน้องตักคนใจดีพี่น้อง
ค่ะ
นะครับสำหรับคลิปนี้น้องตักเนาะ
ค่ะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ